การเดินทางข้ามเวลาสู่อนาคตในทางทฤษฎีเป็นไปได้ ทั้งหมดนี้อ้างอิงจากทฤษฎีสัมพัทธภาพของไอน์สไตน์ แต่ถ้าย้อนเวลากลับสู่อดีต ก็จะก่อให้เกิดปัญหาปฏิทรรศน์บางประการ ซึ่งหนึ่งในปฏิทรรศน์ที่มีชื่อเสียงที่สุดคือปฏิทรรศน์คุณปู่ ตัวอย่างเช่น หากคนคนหนึ่งเดินทางข้ามเวลา ย้อนกลับไปก่อนที่คุณปู่จะพบกับคุณย่า และขัดขวางไม่ให้พวกเขาพบกันโดยไม่ได้ตั้งใจหรือจงใจ คนคนนั้นก็จะไม่ได้เกิดมา แต่ถ้าคนคนนั้นไม่มีตัวตน และจะย้อนกลับไปในอดีตได้อย่างไร เพื่อขัดขวางการแต่งงานของคุณปู่ตัวเองได้ สิ่งนี้จึงกลายเป็นวงจรปฏิทรรศน์ คุณไม่มีตัวตนแต่คุณฆ่าคุณปู่ของตัวเอง ทำให้เหตุและผลของเหตุการณ์ในเชิงตรรกะไม่สอดคล้องกัน คุณไม่มีตัวตนแต่คุณฆ่าคุณปู่ของตัวเอง อย่างไรก็ตามแก่นของปฏิทรรศน์อยู่ที่ความขัดแย้งของเหตุและผล ในห่วงโซ่ของเหตุการณ์ปกติ สาเหตุนำไปสู่ผลลัพธ์ การที่คุณปู่พบคุณย่าทำให้เกิดการกำเนิดของพ่อแม่ และในที่สุดก็มีคุณ แต่ถ้าผลลัพธ์คือการขัดขวางการแต่งงานของคุณปู่คือสาเหตุ การที่คุณปู่พบคุณย่าก็จะไม่เกิดขึ้น ห่วงโซ่ของเหตุการณ์ก็พังทลาย ความขัดแย้งทางตรรกะนี้ เป็นการเดินทางข้ามเวลาเพื่อเปลี่ยนอดีต ที่ต้องเผชิญกับอุปสรรคหลัก เพื่อแก้ไขปัญหาเหล่านี้ นักฟิสิกส์และนักปรัชญาได้เสนอสมมติฐานต่างๆ ซึ่งหนึ่งในนั้นคือทฤษฎีพหุจักรวาล